ก็อยากเบิ่งหน้าปลารด
มาจิเบ็ดเท่าไหร่มันยังบ่หมด
มีดอก ถ้ามันมีไม่ได้แรดโลด
เด็ดไปยัง
แม่นบ่
ปะคอเอาแม่เอาแม่เอาแม่
ลัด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 
เออปะคอปะคอ
ลัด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 
เดี๋ยวจะได้เอา
เอาลัดลัดลัด
ให้มันกลายปะคอ
เอามันจะเข้าเคิงไหนเอามันจะเข้าเคิงไหน
จับตีนทัก
นี่เข้าเคิงสต๊อกอีหลี นี่
มันไปทางทะเลปลา
เออ โอ้โห
ตีนไปทางแล่นจุดไปทางทะเล
ปลาข้อปลาข้อ เฮ้ย ปลากด
ปรากฏตัวไม่ใหญ่
สวัสดีครับ ผมบ่าวเคสติ๊กอีสานพอกะเทิน
สวัสดียามสายจ้ะพี่น้อง
ถามหาอยู่หากินอีกแล้วมื้อนี้ เต็มหนองแล้ว <laughs> คนอยู่ข้างล่างพามาส่อน
ได้แล้วบ่
ส่อน
หุ่นได้เลย
หัวหน้า
สองเลยป่ะยาย
ไปเบิ่งสติ๊กไป
ไป
สติ๊กไปเบิ่งเลย
ส่อน
เตรียมตัวก่อนเด้อ
บ้านสติ๊กคือพี่น้องว่าบ่เคยเห็นส่อนด้วยเขิงด้วยจ้ะสวิงบ่หนัด
เบิ่งเอาเด้อบ่เคยเห็นท่านเลยนี่
แต่บางหมู่บ้านหรือบางคนเพิ่นก็ใช้สวิงจ้ะเพิ่นถนัดสวิงแล้วแต่ส่วนมากนะถนัดขึง
เห็นตัวเดียวกับกระเดิดสะดิ้งขนาด และจะไปส่องหาปลาในผักพี่น้อง
มันมีปลามันก็แบบ
โอ้
ส่อนปลารด
จักมันยังอยู่จะได้น้ำยาวแต่ยาว
ได้ปลาขาวปลาของมันน่ะจ้ะ โย่ปลาเอาไปก่อนแล้วบ่เห็น
ปลาขาวโอ้ยปลาข้อปลาอ้อยไปแล้ว ไปแล้วปลาข้อโอ้พอดีกำนี่แหละ ไปแล้วเพราะ ไปแล้วล้มพอดีกำรุดมือ
ใช่พอดีกำเลย
อ๋อ
ปลากันยังเป็นเลยหลายขนาดได้แถวนี้
ขาว
ปลาเข่งปลาสะแงง ปลาขับโขง
อะไรมาอะไรมาใกล้สุดละใกล้มา
บัดปลาข้อโดดขึ้นเทิงเนาะ
ครับแล้ว
เป็นคนได้ บ่มีหรอกพี่น้อง
ปลาหยัง ปลาหยัง
ปลาหยังก็ทุกคนนะ
ปลาหยัง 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 โอ้ เอามาอ้างกล้องแน่ ไปลง ปลาดุกวะ
คนไป
เออ
ว้าย มันได้ตัวใหญ่
เออ มือใหม่ มือใหม่ เอ็งจับปลาบ่เก่ง เออ
ใจดีแล้ว
อันนี้
ใช่
เออ
ตายแล้ว เออ เนี่ยเด้อ เผื่อจะได้ดิ
เอ้ยลุง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ฮ้อนเขิงอยู่วันนี้ จับให้เรานะแม่
จับให้บัดแม่ ตายแล้ว ปลาค่อตายแล้ว โอ้ย ปลาค่อตาย ตาย สัตว์ยัดปลาค่อไป ไม่เห็นหน้าตามันเลย ปลาประเทศนอกนี่ ฮะ ปลาน้ำประเทศนอก เด้ ปลาค่อ
เอาละแม่ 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 คือมีหลายตัวแท้
สองตัว
ว่าใหญ่นี่ห่างเสื้อเลยว่ะ
เออ สองตัว สองตัว
นี่อยู่นี่ก็ยังนี่แล่นเข้าเมื่อกี้นี่
เออ นี่แหละ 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 แล่นเข้านี่แล่นไกล ไกลเลยนะ
บ่อยู่เนาะ
ไกลแล้ว ย่านมันไกลแล้ว
เออ
อ้า เด็กไปพุ่นแล้ว โอ้ หลายขนาดปลาแต่ข้อน้อยพอดีก็จะเกิด
ตัวส่ำนิ้วมือ มันจะมารอดตาแหขนาด
เอ้า ก็ปลาค่อน้อย ตัวใหญ่มันบ่เหลือ มันบ่เหลือให้เราแล้ว ตัวน้อยตัวเล็กไปนี่แหละ
โดด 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 โดด
ไปหาดัก มาไกลดัก
โอ้ สต๊อกได้ปลาดุก
เอาไป
โอ้ ตัวบักใหญ่เลย
โอ้ย พ่อแม่ปลาดุก
แจ่วได้เลย ตัวเดียว ปลาลด ปลาลด ปลาลด
เยี่ยมคนเมื่อกี้สาว
ยัดลงทั้งขี้ตมเลย
ทั้งลงตมเลย มันสิไป
เอาเลย ตัวบักใหญ่เลย ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาค่อ
เขาก็เหยียบไว้เมื่อกี้
บ่ได้เข้าหวา
บ่เข้าเลย
เออ คือบ่เข้า
บ่เข้า บ่เข้า มันโดดออก
มันโดดออก
เออ มันเข้า มันโดดออก
โอ้ เข้า
ฮันเน่ ฮันเน่ ฮันเน่
ออกแล้ว
มันเต้นเข้ากระมอง
แม่นว่าเข้ากระมอง
มันลัดมันจะออก เต้นเขากระมองยาย
เห็นอยู่เห็นปลาโดด แต่ว่า
เห็นอยู่จังหวะ เห็นไหม
มาแม่ค่อยซื้อต่อสักมองหน่อยค่ะ
ปลาโดดเข้าเลยแน่นอนนี่เข้างาพอดี
มาตั้งซ่อนนะ
เห็นอยู่จังหวะ
เข่าเลยนะบุ๊
เห็นดุดดุดดุดเข้าอยู่
เข้า
กระเทินเนาะ
เป็นค่อย
เต้นยัดออกมา
เออแน่นอนออกจากเขิงใส่กระมอง
ไปเพิ่น
เปิดเอามันออกพร้อมบัด
ออกแล้ว
บ่เกือบ เจ้าต๊อกบ่เชื่อเลยเกือบเลย
เต้นเขาว่ากระมองของแท้
โอ้ย
โอ้ตายแล้ว แน่นอนขนาดยาย
จับหูมันเข้าหากัน จับหูมันเข้าหากันเบิ้ง
ใหญ่น้อยซำใดว่าละกะ
โอ้โห
อันนี้
เขาลุกเขาลุกเขาลุก
ได้แต่ปลาลกพอนี่
ไอ้หยังเขาลุกแน่เลย
คันนี้
กระดุก
โอ้ยได้ดูใช่ไหมขา
<laughs>
ขานี่จะยังไงขาหมานขา
เออดิปลาดุก
มาได้มาได้จากเจ้าอยู่ที่ไหน
นี่นี่นี่
กันมันแบบ
<laughs> สู้อีกแล้วอันนี้
น้ำไหล เอาคักเอาคนสั้นนะค่ะสั้นตรงไว้หมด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  หมดหัวเลยหมดหัวหมดหัว
ตัวใหญ่บ่ตัวน่ะปลาดุกนะ
ใหญ่ได้เลย
ของชั่ว
ต้องขึ้นมาสั่งของปลาตั้ง
ทันมันเพราะว่าเจ้าของชั่วไม่ชั่วเด้อ
ลง
นั่นแหละเออบ่ลงขี้ตมกันละ
เทให้เมียเรา
โอ้ผมจะต้องได้ปลาคองมเอา
ได้เนาะ
เออ
พันเนาะ
ได้ได้พี่น้องเอ้ย งมแน่ เอามือลูบสอนเข้าเคิงแน่ บ้านสติ๊กหาแบบนี้เด้อ หาอยู่หากินมาเบิดบ้านมือนี่พุ สายหากิน ขาดอยู่คนสองคนนี่แหละยังบ่ว่างมา10 กว่าคนพุ4 5 6 7 8 9 10 11 12คน
นอนนี่แม่ นอนเปน้อยพี่น่ะ
กำลังจะไปนอน
มาได้ เปน้อยๆพี่ได้
ก็เอามือลูบไปตามแคมฝั่งด้วยริมตลิ่ง
โอ้เขาใส่ถุงมือด้วย ได้อยู่ลูก
มันเอาบ่เป็นหั่นน่ะ
ถืกปลาค่อ
บ่เป็นดอก
ฮ้อนอยู่ลาว
มันจับบ่เป็น
เออ เรายังจับบ่เก่ง
ยังบ่ทันได้ถนัดมือใหม่
บาทสองพวก
เออ
โอ้ ปลาดุกบ่
ปลาดุกกับปลาขาวไง
เออ
แท้โหดเทละ
โอ้ ของใหม่เนาะ
เออ โหดแท้
เด็กใหม่เด้อ หั่นแหละเด็กใหม่ฮะ
มันสิหมานไปหั่นเลยเนาะ
เด็กใหม่ก็ยามละบาดนี้
มัน
โอ้ อย่า อย่า อย่าเล่นกู อย่าเล่นกู อย่าเล่นกู
ปลาดุกบ่ ปลาดุกบ่
อย่าเล่นกู อย่าเล่นกู อยู่ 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 บ่ได้ มันสิเล่นอีหลีเด้นี่
ปลาดุกมันบอก
แม่นเลย
ใส่ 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 โอ้
ปลาดุกเลยเจ้า
บ่ทนก็ได้ ปลาดุก ปลาดุก โอ้
สามโตแล้วเนาะมุมนี้
เออ มุมนี่ปลา
ได้พูดละโตแล้ว ปลาดุกมุมนี้
บ่าวเคนก็ได้ตัวหนึ่งกี้นี่ ติ๊กมาถ่ายว่าทัน
โอ้ เมื่อกี้นี่เกือบบ่ได้ ได้ข้างใต้ โอ้ ตำปลาข้างใต้ โอ้ มันกำลังจะใส่กูเลย
ของได้บุกได้
ม้วนหัวไปเลย ไปหาตัวทนบ่วะ
เจ้า
มันม้วนหัวไปเลย
เสียมันดักกิน
มันไปเลย มันลอยมานี่มันม้วนกลับเลย ปลาหั่นแหละ ลูบหลังมัน มันลอยเลย
เนี่ยมันจะถึงแล้ว
นี่ มานี่ มานี่
ปลาดุกตัวแหละ
เออ ยังว่าคนลูบหลังมันอยู่อะ
ได้ดุขนาดเลยพอดี
คอยสู้เลยว่ะ ตัวมันใหญ่เนาะ
ตัวมันใหญ่พอดี
เอาคำซูหลังมันนี่เนาะ มันม้วนหาง
เออ
นี่ก็ขึงโต่งไว้พอดี ขึงโต่งไว้พอดี
ไล่มามันต้นกันนี่เนาะ
บ่เข้าผู้หนึ่งก็เข้าผู้หนึ่งเลยเนาะ
หลายคนปานนี่ หมดทัน
จักคนอยู่ที่ใด
ลูบขึ้นอยู่นี่
เป็นซานหินมันก็บ่อยากไหวปานไหน
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
เฮ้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 
ทันบ่น้ำมัน
บ่มัน
นะ
ลูกมันมือบ่ถึง
ตรงไหนลูกมันแต่ฝั่งมันชัน
มันเป็นเฮง ไปแล้วมาเพียนนะ จะไปซ้ายหรือไปขวาบ่ได้แนมซ้ำ
แต่ฝั่งมันชันเด้ค่ะ จะไปทางไหนนะ
อ๋อใช่แล้วตัวนี้ คนน้อยปะ
ปลาเต้นสอง
ทันบ่ ลูกขึ้นแล้วไปเลยเด้
บักลุงนอนเอาเลยได้นี่
รุ่นลอยนั่นแหละนี่ ลอยนอนลอยแล้วนี่
นอนลอยเลยเด้
<laughs> บ่ใส่เครื่องก็ได้งมมาได้แบบนี้
มาถึงได้สะ มาถึงได้สะ
มันมาถึงเด้
เออ
มันลอยไปเลยเนาะ
เออ
มาช่วยใส่
มันเป็นซานหินเลยค่ะ
เออ
เฮ้ย
ปรากฏ
ทัน
ปรากฏ
อ้าวเอาปรากฏไป
อ้า ว
เอาอีกแล้วนี่ค่ะได้
แล้ววันนี้
เออ
ทุกนี่เรา
ปรากฏตัวบางใหญ่ขนาด
จับปลากดจับปลาดุกจับ
โมเมนต์
ปรากฏบาทสอง
เราหมองหู
อาจจะโมเมนต์
อืม
ได้ทุกได้เรา
ปลาดุกก็ได้อาจจะเป็นปลากดก็ได้
โอ้ยไปแล้วเอาไป
ไป
ตัวบางใหญ่
เอานะแม่
จักปลาข้อหรือปลาดุกเด้อไปแล้ว
เอาจับเจือนะแม่
โอ้ยมือบ่ถึงมัน
กดก่อน
มันอยู่ในซอกหินพอดีน่ะมือเราไปซูนมัน
เออ
ทางพุ่นก็ห้องกิ๊กๆแล้ว
โอ้ปลาขาวปลาหยัง
นี่แหละปลาข้อมันดูไปให้แหละ
ตัวบางใหญ่เลย
ลูบไปตามแคมแบบนี้เลยเนาะ
เดี๋ยวฝั่งเพราะว่าปลาเขาฝั่ง
ประเดี๋ยวมันเข่ากระวิง
ไม่หยัง
นี่แค่นั้นแหละ
อ้าวปลาดุก
ไม่อย่างปลาดุก อ้าว
ประเดี๋ยวมันอยู่ในกระวิง
เอ
ซูนไปซูนมาเลย
อ
ซูนไปซูนมากันเล่นลอยลอย
เออตำสักขึงเลยน่ะ
ยังมีอีกอยู่ตัวใหญ่กว่านี้ได้คอยซูนค่ะ
บอกทัน
อ่า
เออตัวใหญ่กว่านี้ดิ
นี่แหละลอยไปลอยมาเห็น
เออลูบมา
งมรัดกันหลายคน
งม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 
มันต้องข้อสักวิ่งนึงแหละ
เอามันต้องเข้าบ่เข้าวิงก็เข้ามือแหละ
งมงมงม งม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 
ดูไปให้
ใส่สูตรงมแล้ว
งมงม
งมสุยแล้วค่อยยกเอาเนาะ
เอองมแบบเวลาตำมือเลยก็ยกวิงขึ้นแล้วแหละ ถึงเพลง
งมเจ้างมคอยงมเจ้างม
อ่า
เจ้าก็งม
ใส่สูตรงม
งมงมลงไปไปทางไหน
โย่น้ำขุ่น
เขา
อ้าวสองคนค่ะ
สงสัย
ปลาปลาดุกก่อนอยู่นี่บ่
บุกบุกอยู่หันแหละ
อ่อนมันเนาะ
อยู่นี่เนาะป่า ไปใส่ดอกมันจะนอนเปน้อย นอนเด้อเด้
มาห้องนี้ละติดไฟแดงว่ะนี่โอ้
อ
<laughs>
ยตายฮะ
ไปบ่ได้เลยวันนี้เด้
ไปบ่ได้มาห้องนี้ละติดไฟแดงเลย
ปลามันคอน
รถก็รถกันนะถ้ามันขอนครับไป
โอ้ประเทินมุมเดียวนี่เลยเนาะผมไปใส่เลยเนาะ
สองตัว
มันแล้วบาทคือบ่เห็นถือ
ก็มดเลย สองตัว
ได้เข่ง
คือเจ้าก็ดูโอ้ยเด็กเขาได้มาแค่เต้นไปเลย
อันนี้อันนี้แล้วเนี่ยแล้ว
เฮ้ย
โอ
เนี่ยถึงแล้วเนี่ย
รอด
้
โอ้ยถึงแล้ว
ตายแล้ว
อ้าว
อันนี้ บ่เป็นคน
สวิงก็ได้ กายเหอมันกายสวิง
มันบ่ได้น้อยจากเม็ดเด้อตัวใหญ่เติบเด้อเมื่อกี้นี่
เออ
เอาในทงรักนี่ ยังข้อฮะ โอ้ข้ามสวิงกาย
ตายแล้ว ลืมตาย
ตายจุดๆเนาะ
นี่
แนม
ปลาจิโดดดูถูกเนาะดูถูกเนาะ
เออ
จะตายแน่นอนแน่
อยากได้ปลาอย่างนี้เอาเด้อวางอยู่เด้อ
เอออยากได้ปลาอย่าง
เออ
เอาเด้อ
ปลาขาวข้อยก็เอา ปลาขาวข้อยก็เอา แม่ติดเข่ง
บอกก็แกงถิ่มแม่
บ่แกงแล้ว สอนยาก
กันยังแกงถิ่ม
<laughs>
แกงเข้าก็มองบ่ถึงก็แกงถิ่มเลย
โอ้โห นี่ปลาค่อเอาแม่ ได้แล้วบ่ ค่อบ่ได้ มันโดดเคิงโดด ลุ้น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  มันเล่นของใหม่อีกแล้ว
เอา ไผจะเป็นผู้โชคดี อยู่แถวหั้นแหละ
อยู่หั้นแหละ อยู่หั้นแหละ กวนมัน
ไปบ่ลาเลย
ไปบ่ลาเลย ไปแบบกระโดดเลย
พลิกหัวชีวิต
หวา เต็มกล้องเลยยังหวา
เด้ เด้ ได้แล้วบ่ กระโดดบ่ เอาเด้ มาใช่กับเราได้คือของเราอีกอะ โอ้ ปลาเชื่อม ปลาเชื่อม ชอบสิ ปลาเชื่อมว่ะ
บ่ให้ลูกก็อยู่บ่ได้ตักตะแนกขี้ตม
คนลงน้ำนี่คือปลาไม่เสาแพงนะ
แม่นบ่
เอาของเนื้อ
ไปแล้ว จักปลาหยังมือซูนมัน
ปลาค่อวะ มันมีแน่นอน ปลาหลาย ปลามาสิเบ็ดเท่าไหร่มันยังบ่หมด
มันมีไม่ได้
เด้ ปลาหยัง
แม่นบ่
ปลาค่อ เอาแม่ เอาแม่ เอาแม่
ลัด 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 ลัด
เออ ปลาค่อ ปลาค่อ
ลัด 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 เอา เอา ลัด ลัด ลัด
ให้มันกลายปลาค่อ มันกลาย มันกลาย มันนอนนี่
เอา มันจะเข้าเคิงไหน เอา มันจะเข้าเคิงไหน
จับตีนทับเลยเนาะ
ตีนกู ตีนกูอะ
จักหัวเนาะ
ไปทางไหนแล้วปลาค่อตัวน่ะ คืนหลังตำหวิงบ่ ใหญ่อยู่เหรอวะ
ปลาเจ็บใจเจ้า
ปลารด หาปลารดยังบ่ได้จักโตดอก
ไปอีปูก็เอา
รถมันเห็นรถเห็นลากคือกัน ทิ่มใส่ซะ ทิ่มก็ทิ่มก็ได้ ทิ่มยัง
ปลาค่ออยู่พุ่นน่ะ ค่อ มีบ่มีปลาค่อ มีปลาค่อ ได้เนี่ย พูดไล่มันขึ้นไปเลย คนหลายปัน ต้องออดซ้อนน้ำมัน เตะมันขึ้นไป แล้วเข็นกับตัวนี้เด้อ บ่ได้บ่
อยู่คนเดียว
มีรถเราบ่มีเวียกบ่ขี่รถไปขี่รถมาเลย เออ
ไม่เอา
ไม่ต้องหาปลาใหญ่เหรอ อิสระเราบ่เราขี่รถเวิร์นเนาะเราบ่มีเพื่อนเลยนี่
ทางอันครัว
ปลาดุกบุกปลาคอกปลาดุกปลา
ได้แล้วมั้ง
ยัง
ปลากั้งกว่าใครอ่ะ
ปลากั้งได้อยู่แล้วมันมีอยู่แล้วเราแค่ผัก
วนมาลาดหน้ากันมา
นี่เลย แต่ว่ามันได้แล้วตอนสองโตเนาะ มันหักคึกค่ะ
เอายืนเบิ่งกับเจ็บแอว
แอลมันก็ยืนเบิ่ง
มันเหม็นแอว
ต้องเล็ดกับแอล
ยังไม่ยังจัดการมัน
ก็ได้เอาแม่เอาจับถุงมันเอ้
โอ้ ได้จับปลาข้อแล้ว
ไปได้
เขาเหยียบมันได้แล้วเขาเหยียบ
การได้การได้การ
เออ
ได้โอ้ยได้โอ้ย
เหยียบมันประทนเดี๋ยวเหยียบไม่ได้เลย ข้าบุดพุดไปพุดมาจะผังแล้ว
นี่ไม่รอดถ้าเหยียบหัวมันเลย
ตีนก็มีประโยชน์มือก็มีประโยชน์เสื้อเลย ตีนก็มีประโยชน์มือก็มีประโยชน์
ปลารถก็มีนะ
โอ้ ปลาดุกไง
มาดู
โอ้
ตามหลังแล้วเขาได้ลูกหลัง
มาทนแหมมาน้ำหลังเอาก่อนหมู่เลย
มาตามหลังแล้วเขาได้ลูกเอาคอตาย
ตัวใหญ่เด้อ
เออ
ปลาดุกใหญ่เด้วังนี่เด้จกเอามาจกเอาแม่
เหยียบปะวะเหยียบวะเมื่อกี้นี่วะ
บ่เหยียบเอาเหรอเอาฮะ
มันอยู่ของแท้
ของแท้ของแท้ดีปลาดุก
นายตะกก
ลุงลงชมแล้วสมัง ไปสำเนีกอะโอ้ลูลามาเห่าแล้วก็เมื่อย
นี่ปลาดุก
เออ
แม่
มันจะโคปลาดุก
กูละหารถกู
ปลาดุกปลาดุก
หาลูกกูเห็นแล้วเขา
ปลาดุกปลาดุกโอ้มันลายเนี่ยฝากจะเด่นก็มาถูกอย่าง
บ่มามือแรกก็ใครกว่าไปซิดเบ็ดอยู่ได้8 ตัวไปซิวน้อย
อะไรมาสิ
ไปห้อนมัน
ทันแน่ทันแน่
มัน สิไปห้อนมัน
ไปแล้ว
ปลารถช้างปลาคอ
ปลาข้อมันโดด
ไปห้อนมันให้มันออก
พากระเดิดมา
เออ
สามสี่ตัว
เอาใต้ไล่ขึ้นเทิง
กูเมื่อก็เมื่อละ
จากข้างล่าง
ถ้าเราไปได้ลูกหัวเลย
ได้พอกินแล้วเนาะ
พอ
<laughs> เมื่อสาม
กินแล้วดอก
ตอนนี้เที่ยงแล้วจ้ะ เที่ยงแล้วเที่ยงพอดีเลย
เที่ยง
อืม
สอนกันมาก่อน
หากระเทีย
เอาปลาก่อนเลย
อ่า บายบายไป ได้พออยากพอกินแล้ว
ไปผู้ใดได้พอกินกับมือ
ทางนี้ยังม่วนอยู่
โอ้ปลา อันนั้น ได้กว่าครับ กว่าอะไรนะ เนาะ
ทันบ่
ปลาค่อ ปลาค่อน้อย
ปลาค่อกลางพ่อไปแล้วตัวนี้ก็ได้
น่ะ โตสต๊อกซูนหั่นแหละ ลุยๆ ลุยๆ เลาะแคมอยู่นี่
กลับเนาะ
ไปแล้ว
หั่นน่ะ
ปลาค่อบ่ ปลาค่อน้อยๆ พอดีไปหั่นน่ะ
พอดีไป พอดีดื้อ
ลุยๆ ไปฮอดไสบัดนี้
ลงกลางแล้วบัดนี้เนาะ ลงกลางจะไหนมันขึ้นอีก
อยู่นำมันนี่แหละ อยู่ไหนแน่เนาะยายเนาะ
โอ้ย เบิ่งไป ปลาซิวน้อย
ซิวเริ่มมาหั่นเลย นี่ นี่ปลาน่าสิอยู่บนนี้
อุ้ย นี่ปลาดุก
โอ้ย ได้ปลาดุก ได้ปลาดุก
ตัวงามได้ปลาดุก
แทงลงเอา
ปลารดบ่
นี่ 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 ของนี่
มันไปปลารดแบบนี้
มันปีนเข้าไปเลยเนาะ
โอ้ย โดดแล้วนั่นน่ะ นั่นน่ะ ว่าแล้วปลาอยู่นี่
ปลาหยัง
ปลาค่อ
เอานะแม่
โดดแล้ว
โดดไปแล้ว ปลากระเดือด
ปลากระเดือดปลาขาว
เล็กน้อยค่อย เล็กน้อยค่อยหลายอยู่ เพื่อนมันเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวกันอยู่
โอ้ย โอ้ย โดดสต๊อก ทันบ่
นี่
ไล่แย่นแล้ว
โอ้ย
ไปทางพูดก่อน
ใส่มาที่บอก
อยู่จะไปทางไหนแล้วหน่อยใหญ่
ปลาดุกบ่ บ่ได้สักปลาค่อ มันเหยียบบ่ มันบ่โถม
เหยียบบ่เต็มหน่อยใหญ่เนาะ โอ้ย ตัวบักใหญ่วะปลาน่ะ
นี่ เข้าเครื่องสต๊อกอีหลี นี่
มันไปทางทะเลปลา
เออ โอ้โห
ไปทางแล่นจุ๊บไปทางทะเล
ปลาค่อ ปลาค่อ
ซูนไปซูนมางัดกันนะสองไอ้น้อง
อันน่ะวะ
โดดเด้งเลย เอาแม่ เอาแหมาเล่น แหมาเล่นนะเขาเจ้า
เออ มือใหม่เด้อ เอาติ๊กแหมานำ
มันบ่ได้มีหนามเนาะ อุ้ย สักกระเดิดกินเลย น่าจะเป็นปลารด เขิงมันบ่ทันไหน
มันนี่
โย เขิงมันได้ลอยน้ำ เห็นบ่ อีพ่อหันอยู่ผู้เดียวเงียบ
เออ
โอ้ย ปลาสิแงงนี่กัน
คาเลย
โอ้ย เฮ็ดจับเจือได้ยายเอ้ย ยายของเรามีวิชาอยู่ยาย เรามีคาถา
โดยเดียวกับเขาเหรอ
โอ้ย นั่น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  โอ้ย ยายไปหาเจ้าเลย ขึ้นหลังเลย
ปลาขาวนั่นจะฝั่งวะ เอาแต่ปลาขาวนั่นจะฝั่งได้หนิเด้
ยายมันขึ้นหาเจ้าเลย ปลาหน่อย ไล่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 
ยาย เขาเจ้าไล่ปลาค่อมา
ไล่หาปลาค่อเลยยาย
เจ้าแล้ว
บ่อยู่ยาย ไปละ จืดเลย
โดดเลย
ไปทางไหน ไปทางไหน โอ้ย แม่นยัง แม่นยัง แม่นยัง
โอ้ย มันเป็นปลาลูก
ลุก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  มันหลงหลุมบ่
มันหลงบอกนี่เด้
หลงหลุมนะ
โอ้ย ปลาไปตก โอ้ย ตาย โอ้ย
อันนั้นน่ะปลาทนพุ่นน่ะ อันน่ะ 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 อันน่ะ
มี มันยัง มันจะบ่มี มันมุดกี่ต้น
แล้วเมื่อกี้นี่ลูกมือเลย เรายังงมบ่ได้ทันทันเดี๋ยวโทษเลย
ยาวเลย ล้างข้างรถพุ่นแหละ ล้างตัวข้างรถพุ่นแหละ
อย่างเดียว
ก็เดี๋ยว
ไปล้างโตบัดนี้
ล้างโต
เบิ่งผลงาน มาเบิ่งบัดนี้ ที่ไหน ดี โอ้ ได้
ปลาอย่างเดียวเลยบัดนี้
ปลาอย่างเดียวเลย
ปลาเลย
ปลาค่อ ปลาดุกหมุนอยู่ล่าง
ปลาดุกอยู่ล่าง
ที่ไหนของสต๊อก
ดี
โอ้ สต๊อก
ได้ปูนำ
ดี
ปูก็เอามือ
ดี
ปลาดุกสี่ห้าตัวอยู่
ขอดูผลงานหน่อย
ดูผลงานก็เต็มตาเลยเบ้ แต่ว่าหอยมันมีด้วย
โอ้ พุ่นน่ะ นี่เด็ก ของแท้นี่หัน ได้คู่คนพี่น้องจ๋า ล้างตนล้างโตอยู่พุ้น ได้คู่คน ได้คู่คน พุ้น เออ ผู้ใดก็ครึ่งกระมง กระมง กระมงใหญ่เด้อ บ่แม่นกระมงน้อยเด้ ถ้าเป็นของมันสิเป็นเรียวๆเนาะ อันนี้มันเป็น
ไม้พุก
ปากมันกว้าง ดิ โอ้ย หมาน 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 ใช่นี่แหละปลาคอส่วนมากก็ได้เนาะใหญ่กว่านี้ก็จักหน่อย
เออ
ใหญ่กว่านี้ก็เฮกินเนาะ
เออเหมาก่อนเนาะ
นี่นำ
แบ่งให้
เอ
เจ้าเลย
อแบ่งให้กับเจ้าและเมื่อกี้นี่
โอ้ยังได้คือเก่าพุ่นนะ เฮ้ยปลาดุก ดุกนาเนาะ
มือ
ได้คู่คน
กับ ได้ปลาข้อให้มาอุ้ยสองสามโตเมื่อกี้เราบ่ได้อุ้ยไล่นะ
เออ โอ้
เลยแบ่งกับเจ้า
เราได้แต่ซิวเนาะสวิง
เออเราได้แต่ปลาน้อยก็เลยเอาปลาใหญ่ให้เรา เราได้กินดูอยู่ แล้วมื้ออื่นพอไปเอา
<laughs>
ไป
อีกเฮา